สามทางเฮ้ยมันโมโหว่ะมึงมาอีกอ่ะมึงมาอีกอย่างชอบไหนอะไปไหนอะอ้าวตายตีพิมพ์อ้าวตายตีเรียบร้อยอ้าวปั่นแล้วกูปั่นแล้วปั่นแล้ว ชั้นสองไปด้วยนะสวยแตกสอง สวย แตกหนึ่ง ตายแน่นอน แตกสองจับมันให้มันจับหน่อยให้มันจับหน่อย ให้มันจับหน่อยสวยเข้าได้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 พี่มีตันอยู่พี่มีตันอยู่มันตันไปดิ แตก เออสวย ยังไงบวกเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจับพี่เฮ้ยมันจับพี่แล้วชุบชุบชุบเอออย่างนั้นนะน้องพี่ต้องการแค่นี้น้อง นี่แหละน้องอย่างนี้แหละครับสวย
นี่ หนึ่งตัวเอาก่อนหนึ่งตัว สองตัว สองตัวเฮ้ยมึงมาใช่ไหมมึงมาใช่ไหมมึงมาใช่ไหมมึงตายมึงตายเอาชุบชุบเออนั่นแหละมึงตายมึงมามึงมาเออกูตายไม่เป็นไรครับขอให้มันตายครับมัน
สามทางเฮ้ยมันโมโหว่ะมันโมโหว่ะเฮ้ยฝั่งนู้นมัน Keyboard ซิ่งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เออตีมี่ข้างหลังก่อนอเลเตอร์เนี่ยเฮ้ยพี่ตายแล้วน้องชุบหน่อย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกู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 ไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วชิบหายแล้ว มึงมาดีมึงมาดีมึงมาดีหนีเฉยเออกูตายไงกูเลยหนีโอ้เฮ้ยมัน คำพูดคำจามันเคี้ยวแล้วเนี่ยมันเคี้ยวแล้วเนี่ยมันเคี้ยวแล้วเนี่ย อะเลเตอร์ยกเลเตอร์เลเตอร์ตายอุ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยช่วยด้ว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 ยเออ โอ้โหตีมี่ไม่ได้ทุบอีกแล้วแพ้อย่างนี้แพ้
I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn,
ไปมันจับพี่แล้วมันจับพี่แล้วฮัลโหลเออ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าบวกสุด คลิปเรากำลังดันค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น สวยลิกเตอร์สวยลิกเตอร์สวยสวยค่อยๆเล่น สวยตีมี่มีชุบครับไม่ต้องกลัวตีมี่มีชุบใส่สุดครับนิงโกโรซอยซอย ซอยไปครับซอยไปครับซอยซอยนั่นแหละเอ้ยปากดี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 อ้าว อ้าวตายห้า เอ้าตายห้าอะไรเนี่ยขอโอกาสเฮ้ยมันขอโอกาสว่ะ มันขอโอกาสว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขอโอกาสว่ะยังไงวะ เอาเรียบร้อย <laughs> ตลกว่ะ เออเอาว่ะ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  ของจริง ทีมเราของจริงบอกเลย
เฮ้ยตบอยู่ได้กูไม่ใช่ลูกมึงนะ